ทำความฝันในวัยเด็กได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับหนุ่มไรอัลไมค์หมดหนี้นะครับโอ้โหนี่เรียกได้ว่าเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กแต่วันนี้เนี่ยสามารถทำได้สำเร็จแล้วครับกับบ้านหลังแรกในชีวิตและ ครอบครัวของหนุ่มไรอัลเขาสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่เด็กของเจ้าตัวเขาวันนี้เนี่ยนะครับสุดปลื้มปริ่มและแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยครับ เนี่ยครับหนุ่มไรอัลไมค์หมดหนี้นะครับหรือว่าไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์มีการโพสต์รูปบ้านหลังแรกของครอบครัวครับที่กำลังจะก่อสร้างเป็นบ้านที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเขียนข้อความสุดตื้นตันความฝันในวัยเด็กวันนี้สามารถทำให้เป็นจริงได้แล้วจากนี้ทั้งพ่อและแม่เนี่ยจะได้อยู่แบบสุขสบาย ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับไรอัลนะครับที่ทำความฝันได้สำเร็จฝันเป็นจริงภาพบ้านหลังแรกอย่างที่ทุกคนเห็นครับของครอบครัวจำปาสินแม้ว่าจะยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างแต่ก็เห็นเขาโครงเขารางว่าจะต้องสวยงามและกว้างขวางมากแน่นอน โดยไรอัลเขียนข้อความในโพสต์นะครับบอกว่า แปดทับศูนย์สี่ทับหกหก บ้านหลังแรกของครอบครัวจำปาสินทำได้แล้วครับ ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กคือการมีบ้านเป็นของตัวเองเอาจริงๆคำว่าบ้านไม่ใช่สิ่งก่อสร้างแต่คือคนในครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็อยากให้คนในครอบครัวได้อยู่ในที่พักอาศัยที่ปลอดภัยสบายกายสบายใจ ผมพยายามมาตลอด คิดวันแล้ววันเล่าว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้ จนสุดท้ายวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับดีใจที่ความสำเร็จนี้ ป๊ากับแม่ได้เห็นและได้สัมผัสขอให้อยู่แล้วร่มรื่นเย็นสบายอยู่แล้วมีแต่ความสุขแฮชแท็กบ้านของอั้นนี่เราก็จะเห็นนะครับว่าหนุ่มไรอัลเนี่ยมีการเซลฟี่กับครอบครัวแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นบ้านของเจ้าตัวบ้านหลังแรกด้วยของครอบครัวและบ้านหลังแรกของเจ้าตัวซึ่งเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กทำได้สำเร็จก็ต้องขอแสดงความยินดีกับไรอัลด้วยนะครับเนี่ยครับแฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีความสำเร็จในครั้งนี้ ที่ทำความฝันได้เป็นจริงชื่นชมในความใจสู้ของไรอัลที่ทำให้มีวันนี้จนได้นะครับผู้ชมครับนี่ก็สวยจริงๆนะครับก็ต้องดีใจกับไรอัลด้วยครับ